วัดเดียวในเกาะเมืองอยุธยาที่ไม่ถูกเผา
จริงหรือเปล่าพี่หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
วัดหน้าพระเมรุจังหวัดอยุธยาเนี่ยเป็นวัดเดียวในเกาะเมืองที่ไม่ได้ถูกเผาในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
ครับ แต่ว่าความจริงแล้วยังมีอีกหลายวัดด้วยกันครับที่ไม่ถูกเผา
อืมผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับผมโอ้เพราะว่าวัดในอยุธยานี้มีเยอะเป็นสิบ
ครับ เยอะแยะมากเลย
หรือเป็นหลักร้อยวัดเลยนะครับผมนะครับและที่สำคัญพี่หนึ่งวัดหน้าพระเมรุไม่ได้อยู่ในเกาะเมือง
ครับ แต่อยู่นอกเกาะเมืองครับใกล้กับพระราชวังหลวง
อ่านะครับ แต่ว่ามีแม่น้ำลพบุรีสายเก่าเนี่ยคั่นอยู่
พระพุทธนิมิตวิชิตบานโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถครับ
อืมซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องที่ถือว่างดงามที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นความสิริมงคลอย่างยิ่งแล้วนะครับพี่หนึ่ง
ครับ
พี่หนึ่งยังมีความลับอะไรจะมาบอกอีก
จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของความลับเนี่ยเรามองตั้งแต่ด้านนอกเลย